จิตตังธัมมังกโรตีติปุญญัง ชำระจิตใจของหมู่สัตว์ให้บริสุทธิ์การกระทำอันนั้นแหละคือบุญ บุญของเรานี้วันนี้บริสุทธิ์ใจ แม้แต่คำกล่าวถวายฟังแล้วก็ชื่นใจได้มาแล้วโดยธรรม น้อมบูชาพระรัตนตรัย เราทำกันอย่างแก้วกล้าวันนี้สมาทานศีลก็ว่าเอาเอง เอเกนะ ปัญจศีลาเอเกนะอัตถังคะสมนาคตัง เอเกนะนั่นแปลว่าพวกหนึ่งในข้าพเจ้าทั้งหลายกลุ่มหนึ่งขอสมาทานศีลห้า อีกกลุ่มหนึ่งขอสมาทานศีลแปด พวกที่สมาทานแล้วขาวๆนั่นก็ว่าอีกก็ได้นะ ตั้งแต่บวชแล้วสามปีสี่ปีสิบปียังไปงัด